BMW 320d E90 V-Shape ดีเซลแรงแต่สุดประหยัด รถสวยเดิมๆมือเดียวออกห้าง BMW 320d คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2,000 ซีซี ระบบเกียร์อัตโนมัติ กุญแจ Keyless พร้อมปุ่ม Start Stop Engine พวงมาลัย Multi-Function หุ้มหนัง 3 ก้าน พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง เบาะหนังแท้แนวสปอร์ต เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า ฝั่งคนขับ memory ได้ 2 ระดับ กระจกหน้าต่างและกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ประหยัดน้ำมันสุดๆ 15-18 กิโลเมตรต่อลิตร สภาพสวยเดิมสุดในประเทศ อะไหล่ไม่แพงและหาง่าย รถคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้าง เป็นรถบ้านแท้ๆ เจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดี เข้าศูนย์ตลอดมีประวัติการเซอร์วิส รถไม่เคยมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำหรือจมน้ำ และที่สำคัญรถของเราไม่ใช่รถประมูลหรือรถยึดจากไฟแนนซ์ค่ะ